นี่อันนี้อะไรเสื้อใน
เนี่ยเสื้อชั้นใน
เอาเสื้อในไปจะเย็บ
อย่าเดี๋ยวมันมีรอยมือ
ไว้
เสื้อชั้นในนะคะ
เจอเสื้อในนะครับ
ใจอะไรคุณโยม หน้าประตูเลี้ยวขวาไม่รู้เรื่อง
อาจารย์ขอเข้าไปดูข้างในได้ไหมจะได้เป็นความบริสุทธิ์ใจให้อาจารย์
เข้ามานะลูก
อันนี้คือบริเวณที่เขาเหมือนเป็นโต๊ะบูชานะครับ ซึ่งใต้โต๊ะบูชาเนี่ย มีเหล้าหลบอยู่สองกลมนะครับ
นี่เอาไงอ่ะไม่เปิดอ่ะ ต้องเฝ้าเลยพี่ เฝ้าเอง เฮ้ย ข้างหลังคนเราแบบ เอาแน่นะ
นี่อันนี้อะไรเสื้อใน
เนี่ยเสื้อชั้นใน
เอาเสื้อในไปจะเย็บ
อย่าเดี๋ยวมันมีรอยมือ
ไว้
เสื้อชั้นในนะคะ
เจอเสื้อในนะครับ
อย่าเรียกเจ้าอาวาสมาถ้าจะทำอะไร
นี่เสื้อชั้นในค่ะ
อ้าวเจอเสื้อใน
เจอเสื้อในแล้วนะคะ
ไม่
เฮ้ยค่ะผู้หญิงค่ะค่ะผู้หญิง นี่ไง
นี่ค่ะอยู่นี่
อยู่นี่
ค่ะแล้วค่ะ ออกมาออกมา ออกมา ออกมา บอกแล้วกูว่าแล้วว่ากูเห็นมึง ออกมา ออกมาค่ะออกมาค่ะ ออกมาค่ะ ออกแล้วออกมาแล้วค่ะผู้หญิงอยู่ในนี้ค่ะ ผู้หญิงอยู่ในนี้ค่ะ
อย่าเพิ่งเข้า
นี่ค่ะพี่ออกมาเลยค่ะพี่คะไม่ทันแล้วค่ะเห็นหมดแล้วเสื้อชั้นในที่ตกอยู่เนี่ยค่ะ บอกแล้วที่กูเจ๋งสุด
ได้ไม่รู้ตำรวจไม่รู้เนี่ย ข้างบนผู้หญิง
เจอแล้ว
เจอแล้ว
เจอแล้วบอกแล้ว
เจอแล้วเดี๋ยวบอกให้
พี่โป๊ตรงเสื้อในร่วงนะคะ
ใช่ ต้องขอบคุณน้องอาร์ม เสื้อชั้นในค่ะ
อ้าวเจอเสื้อใน
เสื้อในแล้วนะคะ
เฮ้ยค่ะผู้หญิงค่ะค่ะผู้หญิง นี่ไง
นี่ค่ะอยู่นี่
อยู่นี่
เจอแล้วค่ะ
อ้าวผู้หญิงอยู่นี่เอา เจอแล้ว
บอกแล้วกูว่าแล้วว่ากูเห็นมึง ออกมา ออกมาค่ะออกมาค่
เจอแล้วเจอแล้ว
สัตว์เอ้ย
ออกมาค่ะ
ใครเป็นสายสืบเนี่ย
คุณผู้ชมคะเจอแล้วไอ้ทรายเจอ ออกแล้วออกมาแล้วค่ะผู้หญิงอยู่ในนี้ค่ะ
คุณผู้ชมตอนนี้นะคะ มีสีกาหลบอยู่ใต้บันไดนะคะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้าพี่
อย่าเข้าอย่าเข้า เฮ้ย
สายตรวจกันไว้กันไว้
อย่าเข้า กันไว้กันไว้ก่อนกันเข้า
ปิดกระจกไว้ปิดกระจกไว้
ไปเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้ว
บอกแล้วที่เจ๋งสุด ข้างบนได้ยินเปล่าว่า
ได้พี่
เฮ้ยรู้ตำรวจไม่รู้เนี่ย
เจอแล้ว
ข้างบนข้างบนผู้หญิงอยู่ข้างล่าง
ข้างบน
เจอแล้วเจอแล้ว
เจอแล้วบอกแล้ว
พี่สืบไปแจ้งหน่อย
เจอแล้วเจอแล้วเดี๋ยวบอก
พี่โป๊ตรงเสื้อในร่วงนะคะ
ใช่
โอ้นะครับ
แล้วเขาขอบคุณเพื่อนหนูน้องอาร์ม
พี่เห็นว่าเสื้อไหนวะเฮียมันลายลูกไม้มันแล้วมันสีฟ้าไง มันไม่น่าใช่เป็นจีวรอ่ะ
พี่คะมาขายประกันหรือเปล่าคะ
ค่ะไม่ดิฉันเปิดตรงนี้เอ๊ะทำไมกูจับได้เส้นผม
ป้าพี่ถอยหลังหน่อยด้วย
ฟ้าถอยหลังมา
ไม่
มากว้างๆเลย
เยอะพี่ถอยหลัง
กว้าง
ทำไมผู้หญิงอยู่ในนี้ล่ะคะ
มาค่ะ
เจ้าอาวาสคะ
พี่ถอยหลังนิดนึงพี่ รอตำรวจพี่รอตำรวจก่อน พี่รอตำรวจนิดนึง
ใจเย็นครับรอเจ้าอาวาสมา เจ้าอาวาสนี่เจ้าของยางมัดผมป่ะครับ
ข้างบนเจอยางมัดผมนะครับส่วนข้างล่างเจอเสื้อในแล้วก็ หญิงสาวคนหนึ่งนะครับหลบอยู่ใต้บันไดนะครับ นี่เรื่องจริงนะครับไม่ใช่ในหนังหรือว่าในละคร
สปาย
มีกล่องสปายด้วย
แช่เย็นมาเลยแช่เย็นมาด้วย
อ๋อ
แช่เย็น
มีสปายแช่เย็นด้วย
มีสปายแช่เย็นไว้นะครับ
แล้วก็มี
มียาอาปาเช่
อาปาเช่
ยาว่าอยู่ตรงบันได
เจ้าว่าอยู่ตรงบันได ผู้หญิงเนี่ยคืออยู่ในสภาพที่ใส่ผ้าถุงนะครับ ผู้หญิงอยู่ในสภาพใส่ผ้าถุงนะครับ ไม่ใช่แล้วใครอะครับ แล้วใครครับใครครับ
เดินลงมาเดินลงมาเดินลงมา
เจ้าอาวาสคะลงมาแจ้งด้วยค่ะ
นิมนต์ครับนิมนต์ครับเจ้าอาวาส
ออกมาเถอะค่ะอยู่ตรงนั้นไม่ได้เนาะ
ยายรู้สึกยังไงบ้างที่ญาติเราทำแบบนี้ฮะ
ยายผู้หญิงเป็นใคร ยายขา
ยายรู้พฤติกรรมพระมาก่อนไหม
ยายบอกว่าไม่มีใครอยู่ไม่ใช่หรอคะเมื่อกี้
เขาให้แต่ญาติเหรอคะ
ทำไมคุณยายเปลี่ยนไปอ่ะ
เปลี่ยนตัวไม่ได้นะเพราะจำผิดได้อยู่แล้ว
เมื่อกี้มีการด่าที่แค่นี้เองอ่ะ
คุณไปทำอะไรกันอยู่ในห้องสองคน ไอ้พระทำโทษก็มีอย่างหนัก ไม่ได้ไม่ได้หรอก
อันนี้คือบริเวณที่เขาเหมือนเป็นโต๊ะบูชานะครับ ซึ่งใต้โต๊ะบูชาเนี่ย มีเหล้าหลบอยู่สองกลมนะครับ มีเหล้าหลบอยู่สองกลมนะครับ
เดี๋ยวเราต้องรบกวนทางมวลชน เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเอาเขาไปโรงพัก
แล้วก็มีสปายอยู่หนึ่งลังนะครับ แล้วก็ เหล้าอยู่นี่ใต้หิ้ง แล้วก็มีสปายนะครับ สปายแช่อยู่ในช่องฟิต นี่นั่นนะ มีเมอริเดียน นะครับ
พี่ อันนี้เพิ่งกิน
ส่วนผู้หญิงเนี่ย อ๋อ นี่เพิ่งกินนะครับ
เฮ้ยฟ้าอย่าครับ
อันนี้คือเพิ่งกินนะครับ อุ้ย ส่วนผู้หญิงเนี่ยคือหลบอยู่ใต้บันไดนะครับ เดี๋ยวไปดูที่หลบของผู้หญิงนะครับ ว่าหลบอยู่ตรงไหนกันนะฮะ นี่นะครับ เขาเอาผ้าเหลืองนะครับ จีวรพระเนี่ยคลุมผู้หญิงไว้อยู่นะครับ แล้วก็หลบอยู่ใต้บันไดนะครับ ซึ่งเราเนี่ยก็เหลือบไปเห็นตรงใต้บันไดเนี่ย มีเสื้อในตกอยู่ นะฮะสีฟ้าด้วยลายลูกไม้ ซึ่งไม่น่าจะเป็นเครื่องแต่งองค์ทรงเครื่องของพระแน่นอนสีฟ้านะฮะ แล้วก็พี่น้ำฟ้าก็เลยเห็นขาผู้หญิงนะครับ นี่เรากดดันอยู่นานนะครับ กว่าทางเจ้าอาวาสเนี่ย เสื้อในสีฟ้าใช่ กดดันอยู่นานนะครับ กว่าทางเจ้าอาวาสเนี่ยจะยอมให้เข้ามาตรวจสอบแล้วก็มาพิสูจน์นะครับ นี่นะครับ วัด บางหญ้าแพรก อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ชาวบ้านที่ ให้เบาะแสเนี่ย ตอนนี้ชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยประมาณ100 กว่าคนเลยนะครับ
ไม่พี่อย่าเข้ามา ผู้หญิงเขาไม่รู้เรื่องผู้หญิงไม่รู้เรื่อง เหมือนโดนหลอกกันแหละ โอเคปิดก่อนนะ
เดี๋ยวหนูเข้าไปเอง เขาไม่ทำอะไรหรอกครับข้างในมีตำรวจ ตำรวจมาตีฉันเนี่ย
ก็เดี๋ยวป้าไปโรงพักเลย ไปแจ้งความเลยนะ
ไปแจ้งอ่ะฉันพี่เขาเนี่ยฉันพี่เจ้าว่าฉันไม่แจ้ง
โอเคเดี๋ยว
บอกฟ้าดีฟ้าเดี๋ยว
ใจเย็นครับข้างในมีตำรวจหลายท่านเดี๋ยวใจเย็น
ให้แกตก ให้แกตกตรงนี้
กระจกมันล็อกไม่ได้แล้วอ่ะ มันกระจก
ไม่เปิดให้เข้าไม่เปิดให้เข้า
ขึ้นแล้ว ไม่มีแล้วครับ
ต้องมี
ไม่ป้าพี่ไปดูข้างบนเลย
ไม่เอาดูล่างก่อน
เดี๋ยวผมอยู่ข้างล่างเดี๋ยวผมอยู่กับสืบเนี่ย
ขึ้นไปดู
เดี๋ยวผมอยู่กับสืบเนี่ย
มาเหมือนกัน แล้วผู้หญิงก็จะมาสองเวลาบางครั้งก็จะมาช่วงประมาณตี 4แล้วก็ช่วงบ่ายแต่ออกช่วงเช้า ถ้ามาเวลา4 โมงเย็นเนี่ยก็จะออกช่วงประมาณตี 4ไม่ทุกวันแต่ช่วงนี้เห็นจะว่าออกมาบ่อยน่าจะติดใจ ในเขตปกครอง ที่เนี่ยไม่รู้ว่าวัดไหนนะ ลองโทรประสานดิ ว่ายังไง หลวงปู่คอตายหาหรือยังไม่รู้เนี่ย ทำไมไม่ถ่ายอ่ะ
อ้าวกูเดินมาเนี่ยเดินทำไม
มีกล้องกูต้องถ่ายดิ
ถ่ายกับพี่อะไรล่ะ
ก็มึงสวยไง
ถ่ายละคร
ก็เรื่องของมึงดิ เฮ้ยไม่พอดิเอาก็ไม่ถ่ายอ่ะทำไม
ผมไม่ได้ว่าอะไร
ไม่ได้ว่าอะไรนี่กูเงียบไปดิ
ผมให้เงียบ
ก็เงียบดิ จะมาเสียอะไร เออ ไม่ได้พัก เออ ก็ใจเย็นแล้วเรียกตั้งนานไม่ออกมาละ
อะไร
อะไรมึง แกก็ต้องหาดิว่า
มึงต้องตีไปเลย มึงตีหาพ่อไอ้สัส
ไม่เห็นอะไรตัวอะไร อะไร
อย่า
เออ เรียกมา จะไม่เห็นนะ
ให้เงียบให้
ต้อง
หลังประตูหลัง
เออ
ประตูหลังเปิดอยู่แล้ว
เฮ้ยดูข้างหลังด้วย
ให้ดูหลังด้วยข้างหลังด้วย
พี่น็อตพี่น็อต
ดูหลังด้วย
ตอนเนี้ยจะกระทืบกันแล้วเนี่ย
อะไรมึง
ไปเลยเมากลับบ้านไปเหี้ย
พอมาถึงปั๊บเนี่ยตัวของเจ้าอาวาสเนี่ยเขาไม่ยอมออกมาเนี่ยเจ้าหน้าที่ว่าไงครับ เอาโอเคครับพี่ครับ
เขาร้องเรียนมาว่า มีสีกาเนี่ยเข้าไปที่กุฏิ
ชาวบ้านรออยู่ข้างหน้าให้หน่อยนะ
ตัวแทนของเจ้าวัดมีไหมครับ
อยู่ใกล้ๆเจ้าวัดเลย
พี่เป็นหลัง
พี่เพราะว่ามันมีร้องเรียนเป็นหลัง
เป็นหลานผมก็ไม่รู้เรื่องอะไรหรอกเพราะในกุฏิเนี่ย
พี่หัวกล้องก่อนนะ
ได้ไหมน้องออกมาคุยเป็นตัวแทนเจ้าวัดได้ไหมท่านแกยังไม่ออก
อะไรเหรอ
ต้องขอเข้าไปดู
ผมชี้แจงอะไรผมยังงง
ชี้แจงอะไรคุณโยม
หน้าประตูเลี้ยว
ผมยังไม่รู้เรื่อง
อาจารย์ขอเข้าไปดูข้างในได้ไหมจะได้
เดี๋ยวแป๊บ
บริสุทธิ์ใจให้อาจารย์
เขามาแล้วลูกเขามาแล้ว
ใครอะครับมา
คุณบี
คุณบีคือใครครับ
เป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง
แล้วเกี่ยวข้อง
คือว่าเขาเข้ามาให้อาจารย์เซ็นหนังสือมาตอนเย็นนี้อาจารย์เขาไล่กลับไปเพราะมันหมดเวลาแล้ว
แล้วตอนนี้ในกุฏิมีผู้หญิง
ไม่มีครับ
ถ้าเกิดขอเข้าไปพิสูจน์ได้ไหมครับ
<laughs> จะได้สิ้นข้อสงสัยในครับ เจ้าอาวาส
แก้ข้อครหาให้พระอาจารย์ด้วย
เรียกศรัทธาชาวบ้านกลับมาหน่อยไหมคะ
ได้ไหมครับเพื่อความบริสุทธิ์ใจครับพระอาจารย์ อ่ะให้เฉพาะนักข่าวเข้าไปก็ได้
โอเค โอเค โอเค
เฉพาะนักข่าวเข้าไปแล้วกัน
พี่ภูมิเข้าไปก่อน เปิดหัวกล้องนะพี่ นี่นะคะ ตอนนี้ก็เปิดทางกุฏิเนี่ยให้เข้าแล้ว
ยังไงกันอะไรยังไง
ขออนุญาตไม่ถอดนะคะ
พี่บีเขาไม่ให้อาจารย์เซ็นหนังสือใช่ไหม
ถอดไหม
ใต้เตียงโต๊ะชั้นบนนะคะ
เข้ามานะอย่าเพิ่งเข้านะเดี๋ยวมันออกมาตรงนี้
ใต้เตียงโต๊ะชั้นบนดูให้ละเอียดเลยนะ เรื่องซ่อนต้องหนู ในตู้แล้วก็เพดาน
เข้ามาแล้วยังไงขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะใครมีกลุ่มไลน์กลุ่มนี้นะครับแชร์ลงกลุ่มด้วยนะครับ
แล้วก็เปิดแล้ว
ผมก็ยังไม่ทราบเลย
เดี๋ยวคนอย่าเข้ามานะ เดี๋ยว
ใจเย็นเดี๋ยว
มันจะมั่วกับคนออกมาได้
มา ก็กลับบ้านไม่ได้
ใจเย็นใจ
เออ เขาไม่ถ่ายกลับบ้านไม่ได้
คือเราทราบมาก่อนไหมว่าเขามีพฤติกรรมแบบนี้
ไม่ทราบครับเพราะผมทำงาน
แล้วก่อนหน้านี้เขามีเรื่องร้องเรียนทำนองนี้เราเคยไม่รู้เลยใช่ไหมครับ
ไม่รู้เว้ย พี่ก็งง
เอาเลยพี่แป๊บนึง